เพลินชิปนะคะมาจากว่าเรามีวัตถุดิบอยู่ในท้องถิ่นที่ค่อนข้างเยอะเป็นศักยภาพที่ดีของชุมชนนำเอาผลผลิตที่อยู่ตามหัวไร่ปลายนาของเกษตรกรนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าในปัจจุบันที่เราทำก็จะมีกล้วยมันเผือกและก็ขนุนค่ะ ปัญหาในปัจจุบันที่เราเจอก็คือเป็นในเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับเทรนด์ของลูกค้าขอบคุณ เอ็น อี ซี ดีพร้อมช่วยให้เราวิเคราะห์ได้แล้วก็ดูว่าเราจะไปในทิศทางไหนหวานธรรมชาติกรอบเคี้ยวเพลินไม่เติมน้ำตาลไม่ใส่สารกันเสียอร่อยเพลินลิ้นจนชิ้นสุดท้าย เพลินชิปนะคะมาจากว่าเรามีวัตถุดิบอยู่ในท้องถิ่นที่ค่อนข้างเยอะเป็นศักยภาพที่ดีของชุมชนนำเอาผลผลิตที่อยู่ตามหัวไร่ปลายนาของเกษตรกรนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางด้านการเกษตรค่ะซึ่งก็ในปัจจุบันที่เราทำก็จะมีกล้วยมันเผือกและก็ขนุนค่ะผลิตภัณฑ์ในตอนนี้นะคะก็จะมีกล้วยเบรกแตกซึ่งเป็นสูตรหวานธรรมชาติไม่เติมน้ำตาลไม่ใส่สารกันเสียนะคะผลิตจากกล้วยน้ำว้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของกล้วยอบเนยนะคะนี่ก็ทำมาจากกล้วยหอมทองนะคะมันอบเนยเผือกอบเนยขนุนอบเนยนะคะนอกจากนี้เราก็มีแครกเกอร์มันหวานเจลลี่ขนุน ปัจจุบันนี้นะคะทางเพลินชิปเองก็มีช่องทางการจำหน่าย Facebook นะคะ TikTok ค่ะแล้วก็มีขายให้กับทางร้านกาแฟหรือว่าร้านคาเฟ่นะคะเป็นความโชคดีของบริษัทที่ที่เราอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอโนนสุวรรณนะคะซึ่งเราจะมีวัตถุดิบ support ตลอดทั้งปีนะคะมีแค่เป็นบางเดือนที่เราจะซื้อแพงหน่อยเท่านั้นสำหรับวัตถุดิบที่เราใช้เป็นหลักก็จะมีกล้วยมันเผือกนะคะ จุดที่เรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของเราก็คือเราอยู่ในเขตดินภูเขาไฟหกลูกของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะผสานด้วยคุณค่าจากสายน้ำแร่ธรรมชาติใต้ดินตรงนี้ก็คือเป็นจุดเด่นในพื้นที่ที่เรามี ปัญหาในปัจจุบันที่เราเจอก็คือเป็นในเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับเทรนด์ของลูกค้านะคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ลูกค้าก็จะเป็นเทรนด์สายทางด้านสุขภาพเป็นหลักเราก็เลยเข้าร่วมกับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเพื่อดูว่าจะมีการปรับผลิตภัณฑ์อย่างไรให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าค่ะสำหรับโครงการ เอ็น อี ซี นะคะปีนี้ก็ทางอุตสาหกรรมจังหวัดได้ประสานเข้ามาก็ตอบรับแล้วก็เข้าร่วมการอบรมทันทีค่ะที่เรานำมาใช้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ตัวผลิตภัณฑ์ บี เอ็ม ซี นะคะซึ่งเป็นแผนพัฒนาธุรกิจตัวนี้ค่ะช่วยให้เราวิเคราะห์ได้แล้วก็ดูว่าเราจะพัฒนาไปในทิศทางไหนแล้วก็กลุ่มตลาดที่เราต้องการจริงๆคือกลุ่มไหนค่ะ Connection นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่าเป็นผู้ประกอบการที่มาจากหลายกลุ่มเราก็ได้มีการเชื่อมโยงกับกลุ่มพี่ๆน้องๆด้วยกันนะคะขอบคุณ เอ็น อี ซี ดีพร้อมที่มอบโครงการดีๆสำหรับผู้ประกอบการใหม่ค่ะ เพลินชิปได้รับมาตรฐานตัว Primary จี เอ็ม พี นะคะ มี อย. นะคะ แล้วก็ได้รับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งตัว Product Champion นะคะ เป็นประเภท Functional Food จากทางสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะคะ ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมจากสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ทางบริษัทของเราเนี่ยก็ได้น้อมนำพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เข้ามาใช้ในเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์เรามองว่าหัวใจของการทำงานที่ว่าทำจากง่ายไวใหม่ใหญ่ยั่งยืนนะคะ ง่ายคือทำในสิ่งที่สินค้าที่ไม่ได้ต้องยุ่งยากมากนักทำได้ไวและสามารถที่จะจะขยายให้ใหญ่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะส่งมอบในส่วนของผลิตภัณฑ์ให้เกิดความยั่งยืนไปสู่รุ่นถัดไปให้สามารถที่จะทำต่อจากเราได้นะคะ สำหรับแผนการพัฒนาใน หนึ่ง ปีข้างหน้านะคะ เราก็จะมีการปรับปรุงโรงเรือน และก็นำเข้าในเรื่องของเทคโนโลยีและเครื่องจักรในการผลิตนะคะ เพื่อยกระดับมาตรฐานการผลิตให้ได้คุณภาพนะคะ เพราะเรามองเป้าในว่าในอีก สาม ปีข้างหน้าต้องการส่งออกในต่างประเทศให้ได้อะค่ะ บางครั้งเราก็ไม่ได้ที่จะเติบโตได้ภายใน หนึ่ง วัน หรือแม้แต่ใน หนึ่ง ปี แต่สำคัญอยู่ที่ความตั้งใจที่จะทำงานค่อยๆเติบโตไปค่ะ แต่สิ่งสำคัญก็คือให้เราใส่ใจในทุกกระบวนการผลิต และเราพร้อมที่จะส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพสู่มือผู้บริโภคนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะสั่งผลิตภัณฑ์ของเพลินชิปไปทานนะคะ ก็ที่ ไลน์ หรือ Facebook นะคะ เพลินชิปได้เช่นกันค่ะ หวานธรรมชาติกรอบเคี้ยวเพลิน ไม่เติมน้ำตาล ไม่ใส่สารกันเสีย อร่อยเพลินลิ้นจนชิ้นสุดท้าย